สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูถึงคิวของคุณแล้วนะคะ กับการดูดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่เราทำกันทุกเดือนนะคะ นี่ก็ ตุกเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะธันวา มกรากุมภานี่ก็เข้ามาถึงเดือนที่4ละที่ตุกทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่เป็น ดวงชาวลัคนาราศีธนูกับ ชาวราศีอื่นว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แต่อันเนี้ยตุกขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึงนะคะ จริงๆสับมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอสับเพิ่มนิดนึง เริ่มที่ คนกลุ่มแรกนะคะ คือคนที่เป็นโสด มาดูกันเนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง ใบแรกที่ได้นะคะ 10 ดาบ ใบที่2คือ The Hermit นะคะ ใบที่3คือ8ไม้เท้า ใบที่4คือเด็กถือเหรียญ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ คือได้7ไม้เท้า เดี๋ยวขอดูไพ่ประกอบก่อนเนาะ พอดูแล้วเหมือน ชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบกมุ่นกับเรื่องการงานซะเยอะนะคะ เป็นคนที่ ถ้าถามว่าในเดือนกุมภาพันธ์น่ะจะมีใครเข้ามาไหม ตุ๊กมองว่า คุณน่าจะไปแอบชอบใครมากกว่านะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย คือคุณน่าจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับคนที่คุณชอบ ตัวเขาเองก็ไม่รู้อะค่ะ คือคุณมองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะมีความพยายามพออยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วคุณยังไม่ได้พยายามอะไรเลยนะ คุณแค่พยายามอยู่เฉยๆ หรืออาจจะบางคนแค่ไปโผล่หน้าให้เขาเห็นน่ะ แล้วแบบ ตุ๊กว่าจริงๆแค่ไปโผล่หน้าให้เขาเห็นเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณชอบเขานะคะ สำหรับคนที่แอบชอบนะ น่าจะแนวโน้มน่าจะเป็นคนที่แอบชอบค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้าง จะเยอะนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูคือไปชอบใครบางคน ได้ไพ่ใบที่82ค่ะ ได้ไพ่ใบที่5ได้ไพ่ใบที่55ได้ไพ่ใบที่37ได้ไพ่ใบที่78ใบนี้กองนี้เป็นอีกกองสำหรับคนโสดนะคะ ที่ครอบครัวค่อนข้างที่จะคาดหวังในเรื่องของครอบครัว คือครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นห่วงตัวคุณนะคะ กลัวคุณจะไม่มีครอบครัวไม่อยากให้คุณอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนพ่อแม่อาจจะเร่งรัดว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะมีลูกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเร่งรัดพอสมควร คุณก็เลยรู้สึกกดดันและพยายามที่จะหา ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ตาม คุณค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะเปิดใจอะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันไม่ได้ในหลายๆคนนะคะที่เข้ามา ค่อนข้างเห็นชัดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ใครเข้ามาหาคุณคุณเปิดใจแต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันไม่ได้อะค่ะคือมันยังเป็นคนที่ มันไม่ใช่สำหรับคุณน่ะแล้วคุณก็รู้ว่าตัวคุณต้องการอะไรแล้วมองว่าถ้าเกิดดันทุรังคบกันไปมันก็จะไม่มีความสุขนะคะแต่ว่า ในไพ่10ใบเนี้ยเห็นค่อนข้างชัดว่าน่าจะเป็นคนที่คุณ คุณน่าจะมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วแต่แค่ตัวเขายังไม่รู้เท่านั้นเองว่า คุณน่ะชอบเขานะคะแล้วคุณก็ อยู่เฉยๆอะไม่พร้อมที่จะไปบอกรักหรือไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวก็คือแค่แอบชอบอยู่อย่างนั้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่ Soulmate ค่ะไพ่ Engagement Stay optimistic about your love life นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่ชอบใครอยู่ก็ลองไป เข้าหาเขาดูแล้วกันเนาะมันอาจจะมีโอกาสสำหรับคุณก็ได้นะคะ มันเป็นไปได้นะคะว่าถ้าเกิดคุณไปบอกรักใครในเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นไปได้ว่าที่เขาจะตอบรับความสัมพันธ์คุณไปในทิศทางที่ดีนะแบบลองคุยกันก็ได้นะหรืออะไรเงี้ยคือไม่ปฏิเสธความสัมพันธ์นะคะแต่อย่างแรกนะคุณต้องกล้าก่อนตุ๊กมองดูแล้วไพ่2ใบนี้ขึ้นเหมือนคุณแบบ ไม่เอากลัวไม่กล้าไม่ทำอยู่อย่างนี้ดีแล้วให้เขารู้สึกเองอะค่ะถ้าเกิดคุณไม่เริ่มอะเขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะสำหรับคนโสดเพราะฉะนั้นถ้าชอบใครอยู่ก็อยากจะให้ลองไปสารภาพรักดูน่าจะดีกว่าในเดือนกุมภาพันธ์เป็นฤกษ์ที่ดีค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคนที่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวขอใบ5ใบก่อนนะคะ ใบแรกที่ได้คือ The World ค่ะ ใบที่2 Queen of Wands นะคะ Queen ถือไม้เท้านะคะแล้วก็ Queen ถือถ้วย4เหรียญ5ดาบอยากจะบอกว่า กิ๊กกิ๊กกักกักนี่เยอะเหลือเกินนะคะสำหรับคนที่แบบกักกักความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็ออกมาชัดเนาะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณ มันเหมือนก็มีแต่คุณอะที่ พยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็นไปได้แต่ตัวเขาเหมือนค่อนข้างที่จะแบบมอง คือมองเห็นแต่ไม่ได้ใส่ใจอะค่ะ แต่ว่าตัวเขาเองอะก็ยังพยายามกักกักคุณอยู่อะกักกักคุณเอาไว้อะคือ เขาเรียกว่ารับรู้ความรู้สึกนะรับรู้ความรักของคุณนะแต่ว่า ทำเหมือนไม่รู้อะอย่างนี้ดีกว่า มีอย่างนี้ด้วยเหรออ่ะ ใบที่59ค่ะใบที่44ใบที่13 ใบที่65ใบที่2มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่ว่า คุณอาจเป็นไปได้ว่าคุณไปอยู่ตรงกลางระหว่างใครกับใครของเขานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เห็นไพ่เราค่อนข้างอึดอัดในความสัมพันธ์เลยอะแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองทำอยู่ฝ่ายเดียว พยายามอยู่ฝ่ายเดียว บางคนถึงขนาดไม่ได้เป็นอะไรกันนะ แต่ว่าไปลบราค่าฟันไป เขาเรียกว่าไปวีนใส่คนอื่นอะคนแบบคือไปหึงไปหวงอะค่ะ เหมือนเขาเรียกว่าแสดงออกเกินหน้าที่ที่เป็นอยู่อย่างนี้ดีกว่า เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะ แต่ว่าไปหึงหวงเขาหรือไปอะไรอย่างเงี้ย แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับตัวเขาทั้งที่เป็นคนที่คุยกันอยู่ เป็นไปได้ว่ากลับกันอาจจะหมายถึงเขาด้วยนะคะ ที่แสดงกิริยาท่าทางแบบนี้กับคุณ มันเป็นความรักแบบที่ไปไปมามา เป็นความรักแบบที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุย เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยว อะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยอะมากมาย แต่ทั้งหมดการกระทำในที่นี้ ไพ่เนี่ยจะบอกว่าคุณเองเนี่ยมีความพยายามสูง มีความอดทนสูง มีความที่จะ ต่อสู้ แต่ว่าตัวเขานี่ไม่ค่อยจะอะไรเลย แต่ว่า ข้อดีคืออะไรปะเขารู้นะว่าคุณรักเขา เขารู้นะว่าคุณชอบเขา แล้วเขาตัวเขาเองก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ปฏิเสธคุณอะแต่ว่าไอการที่ไม่ได้ปฏิเสธของเขา แต่มันก็เป็นความที่ไม่ชัดเจนของตัวเขาอะคือคนคนนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ เป็นคนที่ไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับใครก็ได้ ก็เหมือนกัน หรือเป็นคนที่จริงๆมีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่ามาแอบคุยกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือความสัมพันธ์ของเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ตุ๊กมองว่าตัว คนที่คุณคุยอยู่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ตัวคุณเองถามว่าก็เห็นแก่ตัวไหม ก็เห็นมีความเห็นแก่ตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเหมือนกัน คือต่างคนต่างเห็นแก่ตัวอยากได้สิ่งที่ตัวเองได้มานะคะ ว่าอย่างนั้น โดยไม่สนใจว่า จะทำให้ใครเสียใจด้วยนะสำหรับ คนกองนี้ มาต่อนะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ soulmate มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรกันก็ได้นะสำหรับคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณนึกถึง ตัวคุณเองอาจจะพยายามที่จะมอบความรักให้เขาเป็นอย่างดีนะคะไพ่ขึ้น Stay optimistic about your love life พยายามมอบความรัก พยายามมอบความสุข พยายามทำทุกอย่าง พยายาม เป็นคนรักที่ดี ทั้งที่จริงๆแล้วสถานะมันเป็นแค่คนคุยหรือไม่ชัดเจน ตุ๊กมองว่ามันจะเป็นไปด้วยกันยากนะคะ Your love life is influenced by your religious นะคะ มัน มันเขาเรียกว่ามัน จะพูดยังไงดี เหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ที่จะไปต่อ เพราะว่ามัน ต่างคนต่างเห็นแก่ตัวในเรื่องของความสุขของตัวเอง ต่างคนต่างคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันดีที่สุดแล้ว ตุ๊กมองว่าตัวคนที่คุณคุยอยู่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง คือมีปัญหาไปอะ ไม่พร้อมเคลียร์ ไม่พร้อมทำอะไร คุณจะไปวีนใส่คนอื่น หรือแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับตัวคุณ หรือพยายามแสดงตัว พยายามคุณอะ ตุ๊กมองว่าคุณพยายามออกมาจากมุมมืดที่เขาเก็บคุณเอาไว้ แต่ว่าตัวเขาเองอะก็ไม่ได้ปฏิเสธที่คุณจะออกมานะ แต่แค่ประมาณว่า ไม่ห้าม ไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วก็ถ้ามีเรื่องขึ้นมา เขาก็จะไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนคุณน่ะ เขาก็จะบอกเฮ้ยเป็นเพื่อนกันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันดูแล้วมันเหมือนกับว่าคนอื่นก็จะมองว่าคุณน่ะทึกทักไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พยายาม เก็บความรู้สึกของตัวเอง พยายามมีสติดีกว่าสำหรับคนกองนี้นะคะ คือคู่ถ้าคู่กันแล้วอ่ะมันไม่แคล้วกันหรอก แต่ตุ๊กมองว่ามันเหมือนคู่กรรมคู่เวรกันมากกว่าคู่ที่แบบ ต้องมา เหมือนชดใช้กรรมร่วมกันอะไรบางอย่างนะคะ ก็ให้ใช้สติให้ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อย่าไปอะไรมาก กับคนที่คุณคุยอยู่ ก็ถ้าเขายังให้คุณเป็นแค่คนคุยๆยังไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณเองจะไปเป่าประกาศอะไรมากมายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ มันไม่เหมือนกับลัคนาราศีอื่นๆที่ ไม่กล้า แต่อันเนี้ยมันเป็นไพ่ที่คุณเนี่ยกล้ามากเลยนะ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะโฉงฉาง กล้าที่จะเปิดเผย แต่ตัวเขาเองอะเฉยๆ ไม่ได้อะไร จะหึงจะหวงก็หึงหวงไป ถึงเวลาแล้วเขามีวิธีแก้ปัญหาของตัวเขาเอง แต่ว่าตัวคุณน่ะ มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่คนก็จะมองคุณไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ คนที่ มีคู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกว่าแต่งงานแล้วก็ด้วยส่วนหนึ่ง หรือเป็นแฟนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ขอ ตัดไพ่ก่อนเป็นหลายๆกอง ขออภัยค่ะ มาดูกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง King of Wands ค่ะ แล้วก็ ไพ่9เหรียญ เด็กถือถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ ไพ่8เหรียญนะคะ จะนะ9เหรียญก็ขึ้น8เหรียญก็ขึ้นความโชคดีก็ขึ้น Page of Cups ก็ขึ้น King of Wands ก็ขึ้นไพ่ดีมากเลย ของชาวคนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีธนูตุ๊กว่าเขาเหมือนคู่อื่นๆละค่ะในลัคนาราศีอื่นๆที่ดูแล้วเดือนกุมภาพันธ์คนมีคู่ค่อนข้างที่จะ happy ending นะคะมันเหมือนเป็นคู่ที่พยายามทำอะไรร่วมกันนะคะเหมือนเป็นการวางแผนอะไรบางอย่างตุ๊กว่าคุณกับเขาน่าจะวางแผนอะไรบางอย่างหลังจากที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นความสัมพันธ์แบบยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วางแผนอนาคตอะไรสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะวางแผนอนาคตแล้วแหละแต่ตุ๊กมองว่า มันยังมีความเป็นเด็กในตัวคุณที่อยากจะทำเซอร์ไพรส์หรืออะไรบางอย่างแล้วก็ตัวเขาด้วยนะคะที่ยังอยากสนุกมีคือค่อนข้าง happy กับชีวิตคู่ที่ไปด้วยกัน ตอนนี้ยังอยากทำงานยังอยากเก็บเงินทั้งทำงานและเก็บเงินเพื่ออนาคตของตัวคุณและเขา69 36 54ค่ะ มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณกลัวความสัมพันธ์นะแต่มันหมายถึงว่าคุณกลัวความไม่แน่นอนในอนาคต ชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะกลัวความไม่แน่นอนในอนาคตในเรื่องของการเงินการลงทุนหรืออะไรต่างๆไม่ใช่เป็นคนที่ไม่พร้อมแต่กลัวว่าถ้าเกิดสมมุติตัดสินใจที่จะทำอะไรไปแล้วคือค่อนข้างที่จะกลัวว่ามันจะไม่ happy นะคะบางคนอาจจะกำลังคิดเรื่องการแต่งงานแต่ณตอนนี้เอ้ยหน้าที่การงานยังไม่โอเคเงินยังเก็บได้ไม่ตามเป้าหมายก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะรอไปก่อนคือเรื่องบางเรื่องถ้าใครมาทักมาทวงเหมือนมาว่าเฮ้ยคบกันมานานแล้วทำไมไม่แต่งงานสักทีคู่คุณจะเป็นประมาณว่าเดี๋ยวแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆใจคิดอยากจะแต่งแหละแต่แค่ว่าไม่รีบร้อนเพราะอยากให้ทุกอย่างมันพร้อมจริงๆเป็นคนที่ต้องการอะไรที่ perfect ค่อนข้างที่จะคิดนะคะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจความคิดเห็นของคนอื่นสักเท่าไหร่ใครจะพูดว่าร้ายใครจะพูดไม่ดีอะไรแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะแฟนฉันดีที่สุดประมาณนี้นะคะ Getting to know each other มันเป็นช่วงเวลาที่ช่วยๆกันอยากเรียนรู้กันมากกว่านี้ให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นสุดๆบาง คนอาจจะหมายถึงว่าคนที่เพิ่งเริ่มคบกันใหม่ๆนะคะแต่ว่ามองความสัมพันธ์ในทิศทางที่ในอนาคตร่วมกันแล้วนะดูแล้วอะแต่แค่ว่าเป็นคนที่เป็น perfectionist มากๆคือต้องการอะไรที่ perfect สุดๆเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะแต่งงานกันหรือจะคบกันหรือจะย้ายมาอยู่ด้วยกันมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางที่ว่าต่างคนต่างต้องไม่เดือดร้อนมันจะไม่เป็นในทางที่พึ่งพาแต่เป็นไปในทางที่ต่างคนต่างไม่เอาปัญหามาใส่กันนะคะทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานอะไรต่างๆ Attraction นะคะ มันเป็นแรงดึงดูด save yourself is safe for you to love <laughs> อย่างที่บอกเลย คุณทั้งคู่ต่างเป็นคนที่ save ความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วก็ save ความสัมพันธ์ save อะไรหลายๆอย่าง คือต้องให้มั่นใจก่อนอะเป็นคนที่ต้องมั่นใจก่อน ในเดือนกุมภาพันธ์ก็เหมือนกัน บางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย เซอร์ไพรส์การแต่งงานไหมนู่นนี่นั่น แต่คุณจะแบบ เอ้ย แต่งนะ แต่ว่า ขอเก็บเงินก่อน คือค่อนข้างที่จะ ชัดเจน ยึดมั่น ชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของการที่จะปฏิบัติ ความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน หรือการที่จะเก็บเงินเก็บทอง อยากทำงานให้ดีกว่านี้ อยากมีบ้านก่อน อยากมีรถก่อน อยากที่จะไม่ต้องพึ่งพาใครหรือเป็นหนี้เป็นสินอะไรกับใคร อยากที่จะ มีความสุขกับชีวิตนะตอนนี้ที่เป็นแฟนกันอยู่ ให้ไปให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วค่อย พร้อมที่จะหยุดทุกอย่างแล้วก็มาเป็นความสัมพันธ์แบบมีครอบครัว มีลูกมีเต้า มีเงินมีทองมีอะไร คือ ถ้าเกิดพูดถึงนะคะ ภาพรวมของคนกองนี้คือ ชาวลัคนาราศีธนูและคู่ของคุณ คุณค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน แล้วค่อนข้างที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปตาม step ที่คุณวางเอาไว้ได้อย่างดี คือบางคนอาจจะมี checklist มาเลยว่า คบกันนะ เราจะทำแบบนี้แบบนี้ 1 2 3 4 ปีนี้เราจะเก็บตังค์นะ ปีนี้เราจะซื้อรถก่อน ปีนี้เราจะซื้อบ้านก่อน ปีนี้เราจะร่วมลงทุนด้วยกันนะ ปีนี้เราจะแต่งงานนะ จะเป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของความคิด แล้วก็วางแผนให้ทันยุคทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเค อย่างนั้นก็เห็นไหมตุ๊กบอกแล้วว่าชีวิตคู่ค่อนข้างดีนะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์แทบจะ ทุกๆราศีเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้มีความสุขแล้วกันนะคะ ส่วนคนที่โสดแล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เดือนนี้บางลัคนาอาจจะไม่ใช่เดือนของเราอะแต่ว่ามันต้องมีวันของเราที่ดีเหมือนกัน ก็อย่างนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ